กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฑฒโณ วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ย เล่าเรื่อง มาอินเดียทีไรใจเบิกบาน สุขสราญเพราะธรรมนำสอนสั่ง ได้กราบพระทำให้ได้พลัง มุ่งถึงฝั่งอมตะพระนิพพาน พวกเรามามากกว่า 100 ชีวิต แต่ดวงจิตร่วมจิตคิดประสาน ช่วยเหลือกันด้วยดีนี้ตามกาล ทุกวันผ่านหวนระลึกนึกชื่นชม